พอพวก ไก่กาทำอะไรเกินเลยใช่ไหมดูไม่ดีอะไรในสายตาประชาชน ก็จะมีพวกอาจารย์เกินออกมากันเต็มเลยนี่อาจารย์ศิโรตม์ก็ออกมาอีกแล้ว พูดไปโน่นเลย ไปเรื่องสิทธิมนุษยชน แล้วไปโยงเกี่ยวกับคุณค่าของคนที่จะต้องทานอาหารให้เหมือนกันโอ้ยเลิกค่ะ เลิกดราม่าแม่บ้านค่ะ ก็ประชาชนเขาบอกอยู่แล้วว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการอาชีพแม่บ้านที่จะไปทานหมูกระทะนะคะ เลิกโยงค่ะ
กรณีที่นายปดิพัทธ์รองประธานสภาได้มีการเลี้ยงหมูกระทะแม่บ้านอาคารรัฐสภายังถือเป็นเรื่องที่เป็นประเด็นอย่างต่อเนื่องนะคะเนื่องจากว่าเป็นการใช้งบหลวงที่ไม่ถูกต้องล่าสุดค่ะมาดามน้ำชาได้ออกมาฟาดเดือดจัดหนักนะคะให้กับคนที่อวยพรรคก้าวไกลแบบไม่ลืมหูลืมตางานนี้บอกเลยว่าเดือดแบบสุดๆจะเป็นยังไงไปติดตามกันค่ะล่าสุดมาดามน้ำชาได้ออกมาอัดคลิปพูดถึงประเด็นดังกล่าวโดยบอกว่าเวลาก้าวไกลทำอะไรที่ดูไม่ดีในสายตาประชาชนก็จะมีพวกอาจารย์ออกมาเคลื่อนไหวอย่างอาจารย์ศิโรตม์ที่ออกมาพูดอ้างถึงเรื่องสิทธิมนุษยชนแม่บ้านต้องนั่งทำงานอยู่ในห้องที่มีแมลงสาบงานนี้ทำมาดามน้ำชาถึงกับฟาดกลับว่าแล้วแม่บ้านจะไปนั่งอยู่ในห้องที่มีแมลงสาบทำไมแม่บ้านคือคนที่ต้องทำความสะอาดที่สุดแล้วยังไปโยงถึงคุณค่าของคนที่ต้องทานอาหารให้เหมือนกันเลิกดราม่าแม่บ้านได้แล้วประชาชนก็บอกอยู่แล้วว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับอาชีพแม่บ้านที่จะไปทานหมูกระทะทำผิดแล้วก็เลิกโยงเลิกดราม่าก่อนทำต้องมีวุฒิภาวะต้องคิดแล้วว่ามันใช่หรือเปล่าซึ่งมาดามน้ำชายังบอกอีกว่าพวกคุณเป็นอะไรที่ทำให้คนทั้งชาติรำคาญมาก
พอพวก ไก่กาทำอะไรเกินเลยใช่ไหมดูไม่ดีอะไรในสายตาประชาชน ก็จะมีพวกอาจารย์เกินออกมากันเต็มเลยนี่อาจารย์ศิโรตม์ก็ออกมาอีกแล้ว พูดไปโน่นเลย ไปเรื่องสิทธิมนุษยชนแม่บ้านต้องนั่งทำงานอยู่ในห้องที่มีแมงสาบมันอะไร แล้วถ้าเป็นแม่บ้านจะไปอยู่ห้องมีแมงสาบทำไมคะ แม่บ้านคือคนที่ต้องทำความสะอาดที่สุดเลยนะคะ แล้วไปโยงเกี่ยวกับคุณค่าของคนที่จะต้องทานอาหารให้เหมือนกันโอ้ยเลิกค่ะ เลิกดราม่าแม่บ้านค่ะ ก็ประชาชนเขาบอกอยู่แล้วว่าไม่ได้เกี่ยวอะไรกับการอาชีพแม่บ้านที่จะไปทานหมูกระทะนะคะ เลิกโยงค่ะ พอทำผิดแล้วก็เลิกโยง เลิกดราม่า เลิก เอาเรื่องคุณค่าของคนศักดิ์ศรีมนุษยชนอะไรมาปนมั่วซั่วไปหมด เสมอภาพเสรีภาพพาราดอนภาพอะไรเลิกค่ะ ก่อนทำมันต้องมีวุฒิภาวะต้องคิดแล้วค่ะ ว่ามันใช่หรือเปล่า มันตรงหรือเปล่า มันถูกต้องหรือเปล่า พอคนเขาออกมาวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะๆ รับไม่ได้ รับไม่ได้อีพวกอาจารย์ก็ออกกันมาหล่อหลอมอุ้มชู อุ้มชูไปเรื่องด้อยค่ามนุษยชน
ไม่ต้องออกมาเรื่องด้อยค่าประชาชนอีกแล้วแม่บ้านหรืออาชีพอะไรอีกเขาบอกแล้วว่าไม่เกี่ยวกับอาชีพแม่บ้านพวกคุณทำทำไมถ้าอยากตีแผ่เรื่องงบออกมาอภิปรายดีๆทำเป็นไหมอภิปรายดีๆให้โลกจดจำทำคุณงามความดีเป็นไหมถ้าทำไม่เป็นอย่าก่อเรื่องคุณงามความดีไม่เคยสร้างสร้างแต่เรื่องพิลึกพิลั่นถ้าทำผิดกฎหมายก็จะโทษกฎหมายแก้กฎหมายทันทีแต่ถ้าคนอื่นทำผิดก็บอกให้รับโทษตามกฎหมายแต่ถ้าเป็นตัวเองก็บอกว่ากฎหมายไม่ดีกฎหมายไม่ถูกแล้วก็จะมีพวกแม่ยกลิเกอาจารย์ออกมาโทษโน่นโทษนี่ให้ไปดูเงินเดือนสวให้ไปดูตอนที่สวบินไปต่างประเทศไปคุยงานซึ่งนั่นเป็นงานในภารกิจแต่ที่พาไปเลี้ยงกรณีนี้มันใช่หรือเตือนไปถึงแม่บ้าน300กว่าท่านว่าอย่าดิ้นไม่มีใครว่าท่านซึ่งมันเป็นตรรกะของคนที่เลี้ยงท่านแนะนำว่าถ้าทำอะไรไม่เป็นก็ให้นิ่งๆอยู่อย่างสงบรอเป็นฝ่ายค้าน
ไปใหญ่เลยพวกคุณเนี่ย พวกคุณรู้ไหมคะว่าพวกคุณเป็นอะไรที่คนทั้งชาติใช้คำว่าคนทั้งชาติรำคาญมาก ดูปากน้ำชาชัดๆนะคะ คนทั้งชาติรำคาญพวกคุณมากเลยค่ะ คุณไม่ต้องออกมาเรื่องด้อยค่าประชาชนแม่บ้านอาชีพอะไรอีกนะคะ เขาบอกแล้วว่าไม่เกี่ยวกับอาชีพแม่บ้านค่ะ พวกคุณน่ะทำทำไมเงื่อนไขเนี่ยทำทำไม ถ้าคุณอยากตีแผ่เรื่องงบคุณออกมาอภิปรายดีๆทำเป็นไหมอภิปรายทำตัวดีๆให้โลกจดจำทำคุณงามความดีทำเป็นไหม ถ้าทำไม่เป็นอย่าก่อเรื่องค่ะนะคะ คือคุณงามความดีไม่เคยสร้างอ่ะ สร้างแต่เรื่องราวที่จะแบบว่าพี่ลกพี่ลั่นพี่เลนน่ะแล้วถ้าทำผิดกฎหมายปุ๊บทันทีเลยโทษกฎหมายเลย แก้กฎหมายเลย แต่ถ้าคนอื่นทำผิดก็บอกให้รับโทษตามกฎหมาย แต่ถ้าพอเป็นตัวเองก็บอกกฎหมายไม่ดีกฎหมายไม่ถูกแล้ว แล้วก็จะมีพวกแม่ยกลิเกอาจารย์ออกกันมาการันตีกันเยอะแยะมากมาย โทษโน่นโทษนี่ให้ไปดูเงินเดือนสวอีก ให้ไปดูตอนที่สวบินไปต่างประเทศไปคุยงานอีกอ่ะก็มันเป็นงานเนี่ยภารกิจไงแล้วนี่ใช่เหรอเนี่ยที่พาไปเลี้ยงเนี่ยใช่เหรอคะ แล้วแม่บ้าน300กว่าท่านอย่าดิ้นนะคะ ไม่มีใครว่าท่านค่ะ ท่านทานตามสบายเลยค่ะ มันเป็นตรรกะของคนที่เลี้ยงท่านค่ะนะคะ ถ้าทำผิดแล้วอย่าเผยอออกมาวุ่นวายอีกซ้ำสองค่ะ คิดก่อนค่ะ คิดก่อน ถ้าทำอะไรไม่เป็นนิ่งๆนิ่งๆสงบสงบรอเป็นฝ่ายค้านแบบโง่ๆนิ่งๆนิ่งๆ
ต้องบอกว่างานนี้มาดามน้ำชาจัดเดือดให้อีกแล้วนะคะหลังจากที่เห็นกระแสคนออกมาอวยนายปดิพัทธ์และพรรคก้าวไกลแบบไม่ลืมหูลืมตาแถมยังฝากไปถึงพรรคก้าวไกลด้วยว่าให้อยู่นิ่งๆรอเป็นฝ่ายค้านแบบนิ่งๆดีที่สุดแล้ว
เปิดเรื่องลึกล้วงข่าวลับ รู้ก่อนใคร เสิร์ฟให้ถึงมือคุณในทุกๆวันกับ Top Exclusive พิเศษสมัครสมาชิกวันนี้ แบบรายปีจาก 1,800 บาท เหลือเพียง 1,500 บาทเท่านั้น สมัครได้แล้ววันนี้โทร 02 114 6777 ร่วมสนับสนุนเรานำเสนอความจริง